สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกคนนะคะ อันนี้หนทาง ยายแจ่มสิไปขายของ ลัดโคกลัดทงลัดป่ามาพี่น้อง หอดบ้านอันนั้นละทีนี้ หอดบ้านห้วยแคน โอ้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  มาเบิ่งระยะทาง ที่สิไปขายของ
เห็นอยู่ ปลั๊กเสียบอยู่ใน
ต้องใช้เวลาเดินทางโดนปานใด
ปลั๊กเสียบ จุ่มกันอยู่ในปลั๊ก
ยี่สิบแปดกิโลพี่น้อง ไกลเกิน อาทิตย์นี้มาบ่ได้ถึงเป้าก็พอแล้ว มาสามเที่ยนี่ ไม่ถึงเป้าสักที อันนี้ห้วยแคนเด้อพี่น้อง
น้อยกว่าจ้ะ
ตำบลห้วยแคนแม่นบ่แม่นตำบลบ่
อืม พอ
ถ้าไม่ถึงเป้าเราก็ ฮะหยัง ฮะ มันมีงานติ ไปทางใดได้ไปทางนี้ ทางนี้ลงทงเลย โอ้ลงทางนี้ได้ เพิ่นมีงานอยู่หม้องหั้นพี่น้อง งานอะไรหนอมีหมอลำไหมคะ หมอลำก็จะจอด ขึ้นนี้ ทางลัด ไปนี่ละโอ้ย คือตันล่ะ แม่นบ่ล่ะสมพงษ์ ใช่ไหมล่ะ คุณเขาบอกให้เจ้าอยู่ทางคุณ มารยาทดีซาเล้งบ้านเราทางแคบแคบพี่น้องทางแต่ละหมู่บ้าน รถหลบกันกับพ่อพ้นต้องออกไล่ทางที่มันบ่มีหลุมมีร่อง หลีกให้กัน นี่เห็นบ่ นี่แม่นทางลัดขึ้นไปนี่แม่ มาหวดก่อนก็หลงบ้าน หลง หลงอยู่ในบ้านโศกกาว เติมน้ำมันสิ มีการเติมน้ำมันอีก เติมน้ำมันพอดีเลย ปั๊มหน่อย
จังหวัดอะไร
ใช่ ข่อยจ่ายเลาไปเหรอ ข่อยดีแล้วเดะเนาะ จ่ายเงินเลาแล้วเดะ แต่ว่าเราสิเอิ้นนำกดบ่ บ่เอิ้นแสดงว่าข่อยจ่ายแล้ว <laughs> ลืมเนาะ <laughs> คาแต่เว้ากัน เออ ไป มุ่งหน้าต่อไป <laughs> จ่ายเงินเพิ่นก็ลืม เลอะเลือนแล้ว ลืมถามพี่น้องข่อยหมู่บ้านนี่ว่ามื้อนี้เราสิไปทางใด เออ มื้อนี้บ้านเพิ่นเนาะ อาด เปื่อยน้อย ตลาดนัดบักใหญ่ข่อยหนีไปขายตลาดนัดน้อย งึดบ่พี่น้อง งึดบ่พุ่นน่ะ ทางนี้ไถฮดนาหมดแล้ว สิออกทางบ้าน สิออกทางอำเภอกุดลัง อืม แผงโซลาร์เซลล์เพิ่นข้างทางน่ะ แต่ว่ามายามมื้อแลงบ่มี มี บ่มีหุ่งนี่เนาะเฮ้ยเนาะ มีหุ่งบ่
ปิดถนนแล้ว
ไฟน่ะ ไฟที่มีแผงน่ะ
ให้ชำรุดไปแล้ว
ชำรุดหมดแล้ว โอ้ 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 นิ่มๆหน่อยลูกเพ่ ลางคนก็ไถหุดนาแล้ว ลางคนก็บ่ทันได้ไถ ไปชมธรรมชาติบรรยากาศอีสานสารคามเด้อพี่น้อง อำเภอกุดลัง <coughs> ติดเขตอำเภอเปื่อยน้อย อำเภอกุดลัง เขาเจ้า เขาเจ้ามีเสาแผงโซลาร์เซลล์ไฟนำไหลทาง แต่ว่ามาประมาณทุ่มหนึ่งก็บ่ทันได้เห็น บ่มีแสงไฟเดะ บ่มีไฟ คือแม่นเพิ่นบ่ทันได้เปิดใช้บ่นะ โซลาร์เซลล์เนี่ยก็ใช้ได้เลยเดะล่ะ มันบ่มีเป็นคือสายไฟ อันนี้ตกลงมาเป็นตาย้านแท้นี่ โอ้ย รถสูงสูงต่ำตึกวะ ตกลงมาเมื่อไหร่ ทำไมไม่แก้ไขล่ะคะ ป้ายว่าหันไหมพี่น้อง ป้ายเหลืองไหม อันนี้บ้านอะไร <coughs> ลมแห้ง สงสัยลมแห้งเนี่ย อีสานบ้านนา มะม่วงก็เต็มสวนอยู่บ่ทันได้ตัดมาขาย จักสิขายได้หรือบ่ มื้อเช้ายายก็โทรมา เพิ่นปลูกบักม่วงหลาย ผู้เฒ่าแหม ใจเอาคัก บักพร้าวเป็นหน่วยแล้ว บักม่วงก็หลาย บ่ทันได้เอาออกเลยว่าซั้น มหาชนก โทรหาลูกค้า มีทางใดเอาออกบ่ว่าซั้นเลาว่า เลาบ่สบายเดะแม่โนเลาไปฟอกเลาไปเฮ็ดไตมาเลาว่า ไปเฮ็ดหัวใจรึเฮ็ดไตวะมื้อเช้าเลาว่าขี่รถไฟฟ้าคือเก่าเลา แต่ว่าใจเอาขนาดเลยผู้เฒ่า มันคักมันแหน่ เคยไปถ่ายคลิปเลา นี่เลาอยากอยากให้ไปสวนเลาอีกอยู่นี่ไปถ่ายคลิป แต่บ่มีเวลาไป หาขายแต่ของ ไปเรื่อยเรื่อยคือรถขายโอ่ง หม้องใดบ่เคยเห็นก็ได้เห็นหมด พี่น้องเอ้ย เอ้า หม้องนั้นเดะ โอ้ เราบ่ได้มาทางเปื่อยน้อยเนาะ หม้องเขาเฮ็ดทางใหม่น่ะ ลืม ถ้ามาทางเปื่อยน้อยสิเห็นหม้องเขาเฮ็ดทางใหม่ อันนี้เรามาทางบ้านโศกกาว ข้อยก็ว่าอยู่คือฮอดไวแต่ทางนั้นบ่ฮอดไวแหม เนาะ มันเป็นทางลัด พู้นวิวสวยคือกันเดะพี่น้อง สารคามก็วิวสวยเหมือนกัน ไร่นาสวนผสมนี่หลายโพด บักม่วงปีนี้นี่ล้น ล้นตลาด โลละห้าบาทก็มี แม่โนบอกว่าให้ตอนบักม่วงเบาให้จักห้ากิ่งแหน่พะนะ อืม โทรศัพท์สั่นน่ะ เขตชุมชนลดความเร็ว ฮึ ฮอดแล้วติเจ้ากบ ฮอดไวแท้ มันข้อยคาแต่เล่นโทรศัพท์มันเลยฮอดไว มันบาทเจ็ดสิบ เห็นบ่ป้าย บาทเจ็ดสิบ คันว่าบักแตงโมอยู่ทางเหนือก็ อ้น กระเทียม กระเทียมอยู่ทางเหนือก็บ่มีคนซื้อ บักแตงโมมื้อ มื้อเช้านี่ข่าวอยู่ไส อยู่ทางภาคเหนือกันนี่เนาะ ก็บ่มีคนซื้อจนสิเน่า โลละบาท ต่อไปมันเด้อพี่น้องบาดนี้ มันสิโลละเท่าใดนี่ ขึ้นบ่มัน ว่างหั้นเห็นป้ายบาทเจ็ดสิบ อยู่ลานมัน ต่อไปก็สิเป็นการคุยเรื่องมันมัน ตอนนี้คุยเรื่องแตงโม คุยเรื่องกระเทียม การค้าการขายตะเลตนกันเนาะ กระเทียมโลละสามสิบกว่าบาท บัดอยู่ตลาดบ้านเฮาซะมาแพงแท้พี่น้อง ออกจากสวนน่ะ แต่ว่าเป็นกระเทียมน้อยกระเทียมไทยนะ ซุมื้อคนสิไปใช้กระเทียม กระเทียมจีนแหม กีบใหญ่ใหญ่แหม กระเทียมไทยเฮาก็เลยสิบ่ออกรึจั่งใดซั้นเดะ กระเทียมไทยเฮานี่หอมเดะพี่น้อง เอามาเฮ็ดแนวกิน แต่ว่าคันเอาไปเฮ็ด อั่น คันเอาไปเฮ็ดจั่งมาเฮ็ดไส้กรอกจั่งซี้ก็หั้น มันก็กีบน้อยเนาะ บัดนี้มันก็แพงพร้อม แต่ว่าอยู่ในสวนเขาเจ้าห้อยไว้เป็นจุกเป็นจุกหั้นเขาเจ้าว่า สาธุเด้อ สาธุหลวงปู่ ลูกหลานขายของมันหมานเด้อมื้อนี้ กระเทียมน้อยหอมแต่ว่าโลละแพง กระเทียมไทย เอ้ย กระเทียมจีนตอนนี้ก็เริ่มแพงแล้ว แตะแปดสิบแล้ว ลางเที่ยก็เป็นร้อย เที่ยก็แปดสิบ เต็มเขาเจ้าเผากระเทียมมื้อเช้าเบิ่งข่าว ซังว่าอยู่ใกล้ใกล้นี่อยู่ภาคเหนือพู้นเนาะ บ่มีคนเข้าไปซื้อ ห้อยเต็ม อยู่ในตลาดก็แพงฮ้ายแพงขาด คือว่าล่ะค่าขนส่งก็มี พ่อค้าแม่ค้าคนกลางก็มี บ่ายสาม บ่ายสองสิบ่ายสามแล้ว สิสามนาที บ่ายสามบ่ทันได้ฮอดตลาด ปากทางหนองแวงเจ้าโคก มื้อนี้เด็กน้อยเปิดเทอมพอดี เด็กน้อยโรงเรียน ม. เปิดเทอมไปรึ รึเปิดแต่เด็กน้อยน้อย ตรึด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  ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องตลาด ตลาดยายแจ่ม ตลาดมาหาขายของ สิเป็นจั่งใด โอ้ เอี่ยงออกวันนึง แซงไปเลยลูกไพ่ ทางเป็นหลุมเป็นบ่อก็แซงไปเลย โอ้ยเป็นหลุมแห้งคักแต่ ทางก็ได้ หอมดอกลำดวนชวนให้คะนึงคิดถึงแฟน หลงไปอยู่ต่างแดนเออหนทาง ป่ายังบ่ทันเหลียวเห็นตลาดนัดอยู่ คิดถึงแฟนฟัง มาพ่อใหญ่นั่นย่างมาใส่ โอ้เหลียวเห็นแล้วเหลียวเห็นแล้ว ไกลเติบ เห็นหงแดงแดง คนคือน้อยแต่ว่าตรงมือเนี่ย น้อยบ่ แม่ค้าส่ำเก่าบ่
ของเก่าวะ
พู้นแหล้วเพิ่นหาหม้องใดก็ลงหม้องหั้นน่ะ หม้องเก่าเขาลงแล้วเตินใหม่บ่ หม้องเก่าเขาลงแล้ว ถึงแล้วพี่น้องถึงตลาดนัดแล้ว เก่าเขาลงแล้ว เข้าไปหม้องใหม่พวกไปไว้อยู่พุ่นติ เพิ่นผู้จัดตลาดนัด อืมเขาเจ้าลงขายผ้าแล้วหม้องเก่า มีแขกมาเพิ่มนี่ล่ะพี่น้องตลาดนัดนั่น หนองแวงจ่องป่อง แยกจะไปบ้านไผ่ แยกซ้ายไปบ้านไผ่ แยกขวาไปกุดลัง ถึงแล้วถึงแล้วพี่น้องตลาดนัดปากทางบ้านหนองแวงเลย ไผรู้จักก็มาอุดหนุนไส้กรอกน้อยยายแจ่มแหน่เด้อค่ะ